สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นข่าวจากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์นะคะ ตามที่มีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เคียร่านั้นนะคะ บทสรุป เคียร่าเป็นยาแผนโบราณที่ขึ้นทะเบียนเป็นยาแก้ไข้ สามารถรับประทานได้ตามที่ระบุเอาไว้บนฉลาก ยังไม่มีหลักฐานหรือการรับรองจากหน่วยงานทางการว่าสามารถป้องกันหรือรักษาโควิด สิบเก้า ได้ คำแนะนำค่ะ การเว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือฉีดวัคซีน มาตรการสาธารณสุขยังคงเป็นคำแนะนำในการป้องกันโควิดที่ดีที่สุดได้ผลที่สุด แต่หากป่วยหรือมีอาการคล้ายโควิด ควรนำตนเองเข้าสู่ระบบการดูแลผู้ป่วยตามระดับ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ตรวจสอบเว็บไซต์ของผู้ผลิตยาดังกล่าวนะคะ พบว่าเป็นสถานที่ผลิตยาที่มีความน่าเชื่อถือ เป็นยาแก้ไข้ที่มีข้อบ่งใช้ ส่วนผสมของยาเคียร่าที่ระบุไว้ในเว็บไซต์ ไม่ได้มีการกล่าวถึงว่ามีฟ้าทะลายโจรเป็นส่วนประกอบ ทั้งนี้ยังคงมีข้อเท็จจริงและข้อสังเกตที่น่าสนใจ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญต่อการหาข้อสรุปได้ชัดเจนขึ้น อาทิเช่น การกล่าวถึงการนำยาไปใช้ในกลุ่มผู้ป่วยโควิด และมีการบันทึกคลิปวิดีโอมาเผยแพร่นั้น หลายคนระบุว่ากินหลายอย่างนอกเหนือไปจากยาเคียร่า จึงยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกี่ยวข้องโดยตรง หนึ่งในตัวอย่างที่เล่ามาเรื่องการกินเคียร่านะคะ ก็คือสรุปไม่ได้ว่าตนเองหายป่วยจากโควิดเพราะเคียร่าหรือไม่ เพราะกินหลายอย่างในเวลาเดียวกัน และแนะนำว่าคนที่กินเคียร่าควรสังเกตอาการของตนเองค่ะ สถิติผู้หายป่วยจากโควิดจำนวนมากนับแสนคนที่ไม่ได้รับยาเคียร่า ซึ่งสะท้อนว่ามีหลากหลายวิธีในการดูแลตนเอง และคนกลุ่มใหญ่จำนวนหนึ่งที่มีสุขภาพแข็งแรงหายป่วยได้เองโดยไม่ได้รับยา สถิติผู้ป่วยโควิดระลอกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดปทุมธานี ณ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่วย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบหก คน เสียชีวิต เก้าสิบสาม คน ในสถานการณ์ปัจจุบันตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ไม่พบว่าสาธารณสุขปทุมธานีแนะนำให้ใช้ยานี้เพื่อการรักษาโควิด กรมการแพทย์ เอฟ ดี เอ ดับเบิลยู เอช โอ ไม่มีการบรรจุยาเคียร่าเป็นยาเพื่อการรักษาดูแลผู้ป่วยโควิดแต่อย่างใด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มายุรี ตั้งเกียรติกำจาย ผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชวิทยา เผยแพร่คำเตือนเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย้ำว่ายานี้ขึ้นทะเบียนสำหรับลดไข้และปลอดภัยเมื่อใช้ในระยะสั้น ออ ยอ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ การโฆษณาเชิญชวนและการแจ้งสรรพคุณของยาดังกล่าว จึงไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัดและรับประกันได้ถึงประสิทธิภาพของยานี้ต่อการรักษาหรือป้องกันโควิด สิบเก้า ควรจะพิจารณารอดูผลการศึกษาที่ชัดเจนขึ้น ส่วนในระยะที่สถานการณ์โควิดมีความเข้มข้นรุนแรง หากท่านต้องการความแน่ใจในการป้องกันหรือรักษาโควิด สิบเก้า ควรเลือกใช้แนวทางที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ หมายเหตุเอาไว้ค่ะว่า หากผู้ผลิตยาเคียร่าสามารถให้ข้อมูลที่เป็นข้อสงสัยเพิ่มเติมด้านบนได้ชัดเจนขึ้น ก็กรุณาติดต่อเพื่อแสดงหลักฐานมาที่ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์นะจ๊ะ เนื่องจากได้ติดต่อสอบถามไปที่ช่องทางที่ระบุบนเว็บไซต์แล้วยังไม่ได้รับการตอบกลับแต่อย่างใด ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ยินดีที่จะร่วมมือเผยแพร่ข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านเพื่อประชาชนต่อไป ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวไทย อสมท และนี่ก็คือข่าวจากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ ที่กำลังเป็นกระแสฮอตฮิต ถามว่าทำไมถึงเป็นกระแสฮอตฮิต ก็เพราะว่าในช่วงนี้โรคระบาดโควิด สิบเก้า มันรุนแรงมาก วัคซีนก็ได้ไม่ทั่วถึง อีกทั้งคนเรามันก็กลัวที่จะฉีดวัคซีน ก็เลือกที่จะกินยา ยาบ้านๆ ยาไทยๆที่กินแล้วปลอดภัย แล้วมันก็สามารถช่วยรักษาได้ หายได้ แบบนี้มันมันปลอดภัยกว่า มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ประชาชนส่วนใหญ่อยากจะไปเลือกใช้รักษาตัวเองแบบนั้นนะคะ แล้วบวกกับว่าก็มีข่าวออกมาเนาะว่ามียาไทย ยาแพทย์แผนไทยที่สามารถช่วยรักษาโควิดได้ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไทยต่างๆหลายๆสูตรหลายๆอย่างเลยค่ะ ที่ช่วยได้ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไข้หวัดซะส่วนมากเนาะ เฟ้นหาสรรหามาเพื่อบริโภคเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโควิด สิบเก้า ติดตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้วัคซีนครบทุกคนหรือเปล่า ประชาชนไทยจะได้รับครบไหม หรือจะมียาทางเลือกใหม่อะไรมาช่วยเหลือประชาชนอย่างเราๆนะคะ